ล้างรางน้ำทำความสะอาดหน้าแล้วก็ล้างอาหารแล้วก็ให้อาหาร เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเป็ดออกแล้วก็ค่อยเข้าไปเก็บไข่ เพราะว่าถ้าเป็ดอยู่มันจะวิ่งกระจายเลยเหยียบไข่แตกหมดครับทั้งแตกทั้งร้าว เราต้องปล่อยเขาออกมาแล้วเราก็ปิดล็อกไว้ อย่างกลางวันเราก็ไม่ต้องให้เขาคอกเพราะถ้าเขาไปปุ๊บมันจะแฉะหมดเลยครับเนี่ย คอกเป็ดเราก็ต้องให้อยู่ข้างนอกก่อน พอจะเลิกงานสี่โมงครึ่ง แล้วก็ค่อยเปิดคอกให้เขาเข้า แล้วก็อยู่จนถึง สอง ปล่อยไว้ปล่อยปล่อยคอกเปิดคอกอะไรแล้วก็ สองทุ่มค่อยมาปิดเป็ดทีเดียว ก็คือเปิดประตูไว้เขาแล้วก็มาไล่เข้าครับ ปิดทีเดียวสองทุ่ม
เราเปิดไฟให้เขาไหมช่วงหัวค่ำ
เปิดไฟเปิดไฟครับ
แสงสว่างมันมีผลกับการไข่
เปิดไฟไว้ให้แล้วก็เราก็มา
ของแม่ของแม่พันธุ์เนาะ
พอมาปิดก็ปิดไฟปิดอะไรทุกอย่างปิดน้ำ
ก็คือประมาณเราจริงๆอ่ะหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นมันสิบสองชั่วโมงใช่ไหมแล้วเราก็เปิดไฟให้อีกช่วงหัวค่ำเราปิดคอกเป็ดกี่โมงสามทุ่มสองทุ่ม
สองทุ่มสองทุ่มก็คือมาไล่เข้าคอกแล้วก็ถึงค่อยปิดไฟ
อ่ะ ค่ะแล้วก็จะได้ได้ไฟเปิดช่วยเขาอีกสองชั่วโมงประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าชั่วโมง เนาะตามตารางปฏิบัติงานเพื่อให้แสงสว่างมันกระตุ้นการออกไข่ของแม่พันธุ์เนาะแต่จริงๆอ่ะตามทฤษฎีอ่ะมันต้องการมากกว่านั้นแหละแต่เออแล้วก็ประมาณสิบสี่ชั่วโมงตามตามไทม์ไลน์ทำงานที่ที่เราสะดวกหรือจะแบบ อ่าเกษตรกรที่อื่นอาจจะเป็นสะดวกตื่นเช้ามืดก็อาจจะเปิดเพิ่มชั่วโมงตอนเช้าสองชั่วโมงก็ได้ของเราปฏิบัติงานสะดวกเปิดตอนเย็นหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเราเปิดสองชั่วโมง อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ปรับเปลี่ยนกันได้ตามการทำงานของแต่ละฟาร์ม ค่ะ ก็จะมีเสริมหญ้าสดหญ้าสับอันนี้ให้เขาจิกกิน ก็คือนั่นแหละ
เข้าไปมันก็จะลดเหมือนกันครับ
อืม
แบบ เขาไม่เคยเห็นเขาก็ตกใจวิ่ง
เพราะฉะนั้นแบบว่าเขาต้องเขาจะคุ้นชินกับคนเลี้ยง อืมอืม ถ้าเปลี่ยนคนเลี้ยงกระทันหันปุบปับอะไรไม่รู้ไม่รู้จังหวะการก้าวเดินมันก็ตกใจไข่หด อืมค่ะก็คือช่วงเพราะฉะนั้นช่วงนักศึกษาฝึกงานมาเออก็ไข่ก็จะ drop ลงก็จะเห็นเลย อืมปกติไข่อ่าแม่พันธุ์สามร้อยไข่สองร้อยนิดๆสองร้อยยี่สิบสองร้อยสิบวันแรกอาจจะเหลือร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนอาหารก็มีผล
อืมเปลี่ยนอาหารกระทันหันเป็ดเป็ดเป็นอะไรที่เปลี่ยนกระทันหันไม่ได้อืม
มันต้องค่อยๆปรับ
ค่อยๆปรับ